แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้กับ Bike DIY ครับผม วันนี้ Bike DIY จะพาทุกคนมาดูเจ้าเบียงชี่นะครับผม หรือว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ หลายคนก็อ่านว่าเบียงชี่นะครับ ตัวนี้เป็นแอเรียนะครับ ตัวแอเรียฉลอง หนึ่งร้อยสามสิบ ปีนะครับผม เป็นเสือหมอบ ที่ป๋าเบิร์ดนะครับป๋าเบิร์ดซื้อมา ประมาณ เห็นบอกว่าซื้อมาจากพัทยาแสนหกนะ แต่นี้ผมไม่ไม่แน่ใจนะครับว่า ราคานี้หรือเปล่านะ เห็นบอกว่าป๋าเบิร์ดบอกว่าแสนหกตัวนี้เป็นตัวดิสเบรกนะครับ มากับ ล้อของ Cosmic นะครับผม เป็นของ Mavic นะครับ ล้อ Mavic ชุดขับ Ultegra groupset นะครับ นี่ groupset นะครับ เบรกอะไร เต็มนะครับ Ultegra หมดนะครับ ขาจานนะครับผม เป็น ยู ซี ไอ ตัวนี้ฉลอง หนึ่งร้อยสามสิบ ปี รู้สึกว่าจะมีโลโก้ ด้านหน้าแบบนี้ที่เขาบอกว่าเป็นรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบ ปีหรือเปล่านะ ที่เป็นโลโก้แบบนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่สีสวยมากนะครับ คันนี้น่าจะ ออกมาได้ประมาณปีหน่อยๆแล้วนะครับ ปีหน่อยๆ เดี๋ยวฟังเสียงล้อ Cosmic นะครับ ตัวนี้เป็นขอบ ห้าสิบ นะ เป็น ห้าสิบ นะทุกคนนะครับ ยาง จี พี ห้าพัน นะ อันนี้ผมใส่ให้ป๋า ยาง จี พี ห้าพัน เดี๋ยวมาฟังเสียงโม่กันหน่อย ล้อ Cosmic เดี๋ยว เนี่ยครับ เสียงก็ไม่แพ้ ไม่แพ้เจ้าเอ่ออะไรนะ จำไม่ได้ละ เอ่อ พวกคล้ายๆกับล้อซูเปอร์ทีมนะ อืม แต่ระบบโม่ข้างในนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ ระบบโม่ ตัวนี้ยังไม่เคยถอดนะ ตั้งแต่ป๋าซื้อมานี่ยังไม่ไม่ได้ service นะครับ เพราะว่าป๋าไม่ค่อยได้ปั่นนะ ส่วนมากไป ไปตีกอล์ฟนะครับ โอ้ คล้ายๆกับตัวดุมซูเปอร์ทีมเลย เสียงเนี่ย เสียงโม่ คล้ายกับ ดี ที Switch ผมว่าคล้ายกับ ดี ที Switch มากกว่านะ คล้ายกับ ดี ที Switch เลย เนี่ย เสียงละเอียดนะครับ เสียงละเอียดมาก เนี่ยเสียงโม่ ฟังใกล้ๆทุกคน โอ้โห เหมือนฮอ ฮอกำลังจะลงจอดอย่างนั้นนะ <laughs> ครับ โอเค โอเค เบรก เบรก จะมาพูดเรื่องของโซ่นะครับ โซ่ที่มันหย่อนอยู่ อ่า นะครับทุกคน จะเห็นว่าตอนเนี้ยโซ่ของป๋าเนี่ย ตั้งแต่ซื้อมานะ ออกจากร้านเลย ก็ยังไม่ได้ทำอะไร แต่พอปั่นไปสักพักนึงเนี่ย โซ่มันเหมือนเหมือนจะยืด หรือยังไงผมก็ไม่รู้นะ หรือว่า เกิดจากอะไรผมก็ไม่รู้ แต่ถามว่า อ่าโซ่เนี่ยถ้ามันเป็นลักษณะนี้เนี่ย เราสามารถปรับระยะอย่างอื่นช่วยได้ไหมถ้าไม่อยากตัด ตัดโซ่นะครับเพราะจริงๆเนี่ย ถ้าบางคนเขาจะเลือกตัดโซ่นะตัดประมาณข้อหนึ่งสองข้อ แต่ผมว่าการตัดโซ่อะเราต้องมาดูที่เฟืองหลังนะครับเป็นหลักใช่ไหมทุกคนนะครับ อันนี้เป็นเฟืองหลักเอ่อสิบเอ็ดสามสิบนะครับทุกคนสามสิบนะ เนี่ย สามสิบ เอ ตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมเลขสามสิบนะครับ ก็ถ้าเป็นสิบเอ็ดยี่สิบแปดอะผมว่าจะตัดก็ได้นะแต่ว่าจริงๆแล้วอะเรา วัดตามระยะ ใช้ไม้บรรทัดช่วยนะครับนี่ ถ้าเรารู้ว่ามัน โซ่อะมันต้องตัดหรือว่ามันยืดหรือยังนะครับยืดกี่เปอร์เซ็นต์ก็ใช้ไม้บรรทัดโซ่วัดตรงนี้นะครับก็ ไม่รู้ว่าเขาเรียกไม้บรรทัดโซ่หรือเปล่านะแต่ผมเรียกว่าไม้ไม้บรรทัดวัดโซ่ดีกว่านะมันง่ายดีนะ ก็ถ้า ความเห็นของผมนะ ยังไม่ต้องตัดก็ได้นะครับเพราะว่าในการขึ้นเฟืองหลังสุดเนี่ยเดี๋ยวนะผมจะขึ้นนะ อ่า ครับ ดูระยะของตีนผีนะทุกคนเนี่ยระยะตีนผีนะครับก็คือมัน มันไม่ดึงตีนผีเยอะจนเกินไปนะครับถ้าดึงเยอะเกินไปเนี่ยก็เวลาเราขึ้นเขาขึ้นอะไรเนี่ยมันจะทำให้โซ่นั้นเกิดความเครียดมากเกินไปอาจจะทำให้โซ่ขาดนะครับ หรือว่าอาจจะทำให้เฟืองเกิดความสึกหรอเยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับก็วิธีแก้ไขนะครับเออเดี๋ยวผมวัดให้ดูดีกว่าว่า เออโซ่เนี่ยมันยืดจริงๆหรือเปล่า อ่าผมจะเอาเจ็ด เจ็ดสิบห้านะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ลงก่อนนะครับ ก็ยังไม่ได้ยืดนะทุกคนนะเนี่ยยังลงไปไม่ได้เลยนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องพูดถึงนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องพูดถึง มันลงไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็สรุปว่า ถ้าเราเจอโซ่จักรยานเราหย่อนแบบนี้ก็ยังไม่ต้องไปตัดก็ได้นะทุกคนนะ ก็ใช้วิธีการ ปรับโดยใช้หกเหลี่ยมนะครับนี่หกเหลี่ยมตรงนี้นะครับเราจะมาปรับน็อตตัวไหนในตีนผีนะครับ มาดูกันนะครับผม ก่อนอื่นเนี่ย แล้วก็ เอาลงก่อน นะ เพราะว่า เล็กข้างหลังเล็กข้างหน้าก็เล็กเหมือนกันนะครับมา บางคนอาจจะเผลอมาปั่นแบบนี้ในตีนผีรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันสามารถ ใช้งานได้ในส่วนนี้นะครับเพราะว่ามันมีการแท็บ ระยะห่างออกมาจากโรงงานแล้วนะครับผมจะมาปรับแนวให้โซ่มันตึงขึ้นนะครับเดี๋ยวทุกคนดูนะผมจะปรับน็อตตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวนะ ซูมมานิดนึง เนี่ยตัวนี้นะครับตัวนี้นะ ตัวเนี้ยปรับ ปรับ high กับ low นะครับส่วนตัวนี้ปรับระยะการตึงของโซ่นะครับผม มาปรับช่วยนิดหนึ่งโดยการ หมุนเข้านะครับอ่าเห็นไหมครับพอหมุนเข้าทุกคนสังเกตดูโซ่ตรงนี้นะครับโซ่เล็กๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากล้องลงอีกนิดนึง เห็นไหมครับ โซ่มันจะเริ่มตึงขึ้นนะครับ เราปรับตึงขึ้นนิดนึงนะครับนี่นะครับอ่า โอเคตอนนี้เราจะได้โซ่ที่เป็นระยะเหมาะสมแล้วนะครับก็คือ อ่าช่วยในการล้างตีนผียก ยกตีนผีขึ้นนะครับมาในการยกตีนผีขึ้นนะครับ ตัวนี้เอาไว้ปรับ ระยะขององศาการ องศาตรงนี้นะครับของตีนผีนะครับ ที่มันจะขึ้นไปแต่ละเฟืองแต่ละเฟืองเนี่ย แล้วก็มันจะมีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งเวลาเราปั่นเนี่ยนะครับมันมันขึ้นขึ้นเฟืองเฟืองอ่าสุดนะครับ ขึ้นเฟืองสุดไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าแนว แนวโซ่เนี่ยตรงนี้นะครับมันจะมาชนชนกับเฟืองก่อนนะครับก็ให้เราทำการปรับสกรูตัวนี้หมุนเข้าเหมือนกันนะครับทำได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า บางทีเราอาจจะ ใช้เฟืองสิบเอ็ด ยี่สิบแปดแล้วเปลี่ยนว่าเป็นสิบเอ็ด สามสิบสอง ประมาณนี้นะครับแล้วตีนผีเนี่ยมันจะยกขึ้นไม่ได้แล้วเวลาเราจะเปลี่ยนเกียร์มันจะดังแก๊ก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 พยายามจะปีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้เรามาปรับน็อตตัวนี้ช่วยเหมือนกันนะครับก็คือมันใช้ได้เหมือนกันนะครับก็สรุปวันนี้ ก็คือ ใน ระยะของโซ่เนี่ยถ้ามันมันหย่อนแบบนี้ เราไม่จำเป็นต้องไปตัดออกนะครับใช้การปรับน็อต pretension ตรงนี้ช่วยนะครับทุกคนก็ทำให้โซ่นั้น ทำงานได้สมบูรณ์แบบได้เหมือนกันนะครับยกเว้นว่ามันยืดมันจะทำให้ พวก ชุดขับนะครับชุดขับ ใบจานหน้าลูกรอกแล้วก็รวมไปถึง เฟืองหลังนะครับ มันจะเกิดความสึกหรอนั่นเองอันนี้แนะนำให้เปลี่ยนนะครับแนะนำให้เปลี่ยนนะ จริงๆระยะของโซ่เนี่ยเราจะเปลี่ยนก็ต้องดูความเหมาะสมตรงนี้นะครับ ถ้ามันยืดเปลี่ยนเลยนะครับแต่ว่าถ้าตรงนี้เฟืองมันเกิดความเสียหายแล้วก็ควรควรจะเปลี่ยนไปด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่า เวลาเราขึ้นเกียร์ลดเกียร์เนี่ยมันจะ ไม่ smooth มันจะเกิด เกียร์ไม่แม่นนะครับกึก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 กักอ่านะครับแล้วเราจะมาจูนตรงนี้ช่วยใช่ไหม จูนยังไงก็ไม่ลงไม่ลงตัวสักทีนะครับถ้าไม่ลงตัวสักทีก็ดูว่าเฟืองไหนมันบิดมากบิดน้อยมันสึกหรอ มากสึกหรอน้อยนะครับ ก็สังเกตตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผม โอเคครับอาจจะ ไม่ถูกตามหลักวิศวกรนะครับ <laughs> แต่ว่าผมว่า เอ่อถ้าเราไม่ได้อยู่ในโหมดแข่งขันก็ ปั่นสนุกสนานก็ ลองทำตามนี้ดูก่อนนะครับผมไปแล้วนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ